ในปี 2020 สัญญาณประหลาดจากใต้ทวีปแอนตาร์กติกาได้สร้างความตกตะลึงให้กับสำนักข่าวเป็นอย่างมาก เพียงไม่กี่วันก็ถูกพาดหัวข่าวดังไปทั่ว NASA ค้นพบจักรวาลคู่ขนานที่เวลาเดินย้อนกลับ แต่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ และนักวิทยาศาสตร์ตรวจเจออะไรกันแน่ ก็นะ มันเป็นเรื่องที่เกินจริง การทดลองที่เข้าใจผิดและความเชื่อในเรื่องปริศนาของมนุษย์ ในทุกวันนี้ทุกๆ 2-3 เดือน ก็ยังมีบางคนรีโพสต์หัวข่าวซ้ำๆว่า NASA พบจักรวาลคู่ขนานในแอนตาร์กติกา ซึ่งเป็นจักรวาลที่เดินเวลาย้อนกลับ และผู้คนก็เชื่อเช่นนั้น แต่ NASA ไม่ได้ค้นพบโลกกระจกใต้ขั้วโลกใต้ หรือโลกที่เดินถอยหลังที่ผู้คนจะมีอายุย้อนกลับหรือพูดประโยคย้อนกลับ แต่พวกเขาพบบางอย่างที่น่าสนใจ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง นักวิทยาศาสตร์กำลังบังคับเครื่องมือที่มีหน้าตาประหลาดบินเหนือทวีปแอนตาร์กติกาที่เรียกว่าอานิต้า ซึ่งย่อมาจาก Antarctic Impulsive Transient Antenna อานิต้าคือเครื่องจักรที่ลอยอยู่เหนือทวีปแอนตาร์กติกา มันเป็นบอลลูนยักษ์ที่มีเสาอากาศ มันทำหน้าที่ฟังอนุภาคในอวกาศขนาดเล็กที่เรียกว่านิวตริโน นิวตริโนมีขนาดเล็กมากและมีลักษณะคล้ายผี พวกมันแทบไม่มีน้ำหนักเลย และเคลื่อนที่ผ่านสิ่งต่างๆ ราวกับว่าไม่มีอยู่แม้แต่ดาวเคราะห์ทั้งดวงก็ด้วย โดยทั่วไปแล้ว นิวตริโนเหล่านี้มาจากอวกาศและฝนที่ตกลงมาบนโลกจากด้านบน นิวตริโนส่วนใหญ่ซึ่งมีพลังงานต่ำจะบินผ่านโลกเหมือนกับอากาศ พวกมันเหมือนแมลงตัวเล็กๆที่บินผ่านรั้วลวดตาข่าย อย่างไรก็ตามมีนิวตริโนพลังงานสูงมากอยู่บ้าง ซึ่งหายากมาก และมักมีปฏิกิริยากับสสารบ่อยกว่าเล็กน้อย และอาจถูกบล็อกได้ หากนิวตริโนพลังงานสูงไปกระทบกับสิ่งที่มีความหนาแน่นเพียงพอ เช่น หินและโลหะภายในโลก นิวตริโนอาจไปชนกับอนุภาคและถูกดูดซับในที่สุด ซึ่งเหมือนกับลูกเทนนิสพุ่งเร็วที่ไปกระทบรั้วนานๆครั้ง นิวตริโนพลังงานต่ำซึ่งอยู่ทุกที่และค่อนข้างไม่เป็นอันตรายนั้นตรวจจับได้ยาก แต่นิวตริโนพลังงานสูงเหล่านี้เป็นสิ่งที่อนิต้าสามารถตรวจจับได้ เมื่อนิวตริโนพุ่งชนน้ำแข็ง พวกมันส่งคลื่นวิทยุที่ฟังได้ง่าย สัญญาณวิทยุจางๆนี้เรียกว่าเอฟเฟกต์อัสกายัน และใช่แล้วนั่นคือเหตุผลที่ยานอนิต้าบินเหนือทวีปแอนตาร์กติกา นั่นก็เพราะว่าน้ำแข็งนั้นบริสุทธิ์ แห้งและเงียบ มันเหมาะสำหรับการรับสัญญาณหายากเหล่านี้แล้วยานอนิต้าตรวจจับอะไรได้บ้าง มันตรวจจับบางสิ่งที่พุ่งขึ้นมาจากใต้แผ่นน้ำแข็ง เหมือนกับนิวตริโนพลังงานสูงที่มาจากโลก อะไรนะ โอเค ลองคิดแบบใช้ตรรกะดู บางทีมันอาจเริ่มต้นที่ไหนสักแห่งในตอนเหนือ เดินทางไปทั่วโลก แล้วโผล่ออกมาอีกด้านหนึ่ง แต่ถึงอย่างนั้นมันก็แปลกมาก มันไม่ควรเกิดขึ้น นิวตริโนที่มีพลังงานมากขนาดนั้นควรจะหยุดอยู่ภายในโลก เหมือนที่เราพูดไปว่ามันถูกดูดซับ ดังนั้นนักวิทยาศาสตร์จึงเกิดความมึนงง ซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้ด้วยฟิสิกส์ในปัจจุบัน เว้นแต่จะมีบางอย่างที่เราไม่เข้าใจเกิดขึ้น และเมื่อคุณเผชิญกับสิ่งที่แปลกประหลาด คุณจะพิจารณาทางเลือกทั้งหมด แม้กระทั่งทางเลือกที่แปลกที่สุด ฝันร้ายเริ่มต้นขึ้น กลุ่มนักวิจัยตีพิมพ์บทความที่กล่าวว่าสัญญาณแปลกๆนี้อาจสมเหตุสมผลในจักรวาลสมมาตร CPT CPT ย่อมาจากประจุคล้ายคลึงและเวลา ซึ่งโดยพื้นฐานแล้วเป็น 3 วิธีในการพลิกจักรวาล ประจุหมายถึงสลับอนุภาคทั้งหมดไปยังตรงกันข้าม อย่างเช่นสลับอิเล็กตรอนที่มีประจุลบกับโพซิตรอนคู่แฝดปฏิสสารที่มีประจุบวก คล้ายคลึงหมายถึงสะท้อนจักรวาล เหมือนกับการมองจักรวาลผ่านกระจก ซ้ายกลายเป็นขวาและขวากลายเป็นซ้าย แน่นอนเวลาหมายถึงการย้อนเวลากลับไป เหมือนกับการย้อนวิดีโอ ปัจจุบันมีกฎสำคัญในฟิสิกส์ที่เรียกว่าสมมาตร CPT ซึ่งระบุว่าหากคุณเปลี่ยนทั้ง 3 สิ่งนี้พร้อมกัน กฎของฟิสิกส์จะยังคงทำงานเหมือนเดิม นี่มันค่อนข้างบ้า แต่ถ้าคุณเอาจักรวาลทั้งหมดมาสลับสสารกับปฏิสสาร สะท้อนมันและย้อนเวลา มันก็จะยังคงเป็นไปตามหลักฟิสิกส์แบบเดิม ทำไมเป็นแบบนั้น ในจักรวาลของเรา อิเล็กตรอนจะชนกับโพซิตรอนและสลายตัวเป็นโฟตอน เจ๋ง ทีนี้ลองนึกภาพดู สะท้อนทุกอย่างแล้วคุณจะได้อะไร ก็นะ โฟตอนจะเปลี่ยนไปเป็นโพซิตรอนและอิเล็กตรอนด้วยตนเอง แต่แค่โดนสะท้อนและกลับด้าน ฟิสิกส์ก็ยังคงเหมือนเดิม แม้ว่ามันจะย้อนกลับก็ตาม เมื่อกฎของฟิสิกส์สมเหตุสมผล ธรรมชาติจึงคิดว่ามันโอเค มาถึงส่วนที่น่าทึ่งกันบ้าง นักฟิสิกส์บางคนคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าบิ๊กแบงสร้างจักรวาลขึ้นมา2จักรวาล จักรวาลหนึ่งคือของเรา ประกอบด้วยสสารธรรมดาที่ไปข้างหน้าในกาลเวลา อีกจักรวาลหนึ่งเป็นฝาแฝดกระจก ประกอบด้วยปฏิสสาร ซึ่งถอยหลังในกาลเวลาจากมุมมองของเรา นี่ไม่ได้หมายความว่ามีใครบางคนในจักรวาลอื่นรู้สึกว่าเวลากำลังเดินถอยหลัง สำหรับพวกเขาเวลาไหลไปข้างหน้า เช่นเดียวกับที่เป็นกับเรา แต่จากมุมมองของเราพวกเขากำลังก้าวจากอนาคตไปสู่อดีต ในทางกลับกันก็ด้วย สำหรับพวกเขาเราเป็นพวกประหลาดที่ก้าวถอยหลัง และหากจักรวาลทั้งสองเป็นภาพสะท้อนของกันและกัน ใน CPT นั่นหมายความว่าฟิสิกส์แบบเดียวกัน กฎเหมือนกัน เพียงแต่สมมาตรกัน นี่ไม่ใช่ทฤษฎีไซไฟบ้าๆบอๆ แม้จะฟังดูเป็นเช่นนั้นก็ตาม มันช่วยอธิบายความลึกลับทางฟิสิกส์ที่แปลกประหลาด เช่น ทำไมจักรวาลของเราจึงมีสสารมากมาย แต่กลับไม่มีปฏิสสารมากนัก ทั้งๆที่สสารเหล่านี้ควรจะถูกสร้างขึ้นในสัดส่วนที่เท่ากัน หรือทำไมจักรวาลถึงสมมาตรและสมดุลกันในลักษณะแปลกๆ กลับมาที่เรื่องนิวตริโน นักวิทยาศาสตร์บางคนเสนอว่าบางทีอนุภาคที่ลอยขึ้นอาจมาจากจักรวาลกระจก CPT ที่ทะลุเข้ามาในจักรวาลของเราเหมือนรอยแยกระหว่างความจริงสองแบบที่สมมาตรกัน และถ้าคุณมองมันแบบนั้น นี่มันค่อนข้างไร้เหตุผลมาก มันเป็นการคาดเดาไม่ได้รับการพิสูจน์ มันเป็นแค่การทดลองทางความคิดที่เจ๋ง ไม่ใช่ความจริงที่ได้รับการยืนยัน แต่สื่อกลับทำข่าวซะใหญ่โต พวกเขาลงข่าวที่พาดหัวข่าวว่า เราพบหลักฐานจักรวาลคู่ขนานที่ย้อนเวลากลับในแอนตาร์กติกา และสำนักพิมพ์ใหญ่อื่นๆก็หยิบเรื่องนี้ไปตีข่าว พวกเขาพูดเหมือนกับว่า NASA ค้นพบจักรวาลคู่ขนานจริงๆ การเดินทางข้ามเวลาเป็นเรื่องจริง จักรวาลคู่ขนานได้รับการยืนยันแล้ว ในขณะเดียวกัน ผู้คนที่ทำงานเกี่ยวกับอานิต้าโดยตรงรู้สึกตกใจมาก พวกเขาพยายามพูดว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเลย เขาอธิบายว่าสัญญาณเหล่านี้ไม่ปกติ ใช่ แต่มีคำอธิบายธรรมดามากมายที่ไม่จำเป็นต้องเขียนกฎฟิสิกส์ขึ้นมาใหม่ มันอาจเป็นเพียงความคลาดเคลื่อนจากการทดลองก็ได้ มันอาจเป็นพฤติกรรมของอนุภาคที่ผิดปกติ หรืออาจเป็นช่องว่างในการสร้างแบบจำลองปฏิสัมพันธ์ของนิวตริโน แน่นอนไม่มีใครฟังผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับสิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญค้นพบ และเมื่อแนวคิดเช่นนี้แพร่หลายไปในโซเชียลมีเดียก็แทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะเปลี่ยนความคิดผู้คน แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่า multiverse ไม่มีอยู่จริงอย่างแน่นอน แต่ไกลจากความจริงมาก นักฟิสิกส์ยังคงสำรวจแนวคิดนี้อยู่ และสันนิษฐานว่าจักรวาลแบบนั้นบางส่วนนั้นหากมีอยู่จริง อาจมีกฎฟิสิกส์ที่แตกต่างกันออกไป แนวคิดหนึ่งที่เรียกว่าทฤษฎีหลายโลกมาจากฟิสิกส์ควอนตัมซึ่งกล่าวว่าทุกครั้งที่บางสิ่งสามารถเกิดขึ้นได้มากกว่าหนึ่งรูปแบบ เช่น อนุภาคเคลื่อนที่หรือการตัดสินใจ ความเป็นไปได้ทั้งหมดนั้นจะเกิดขึ้นจริง แต่เกิดในจักรวาลที่แยกออกไป ดังนั้นอาจมีความเป็นจริงในรูปแบบต่างๆ มากมายที่แต่ละรูปแบบแตกต่างกันเล็กน้อย และแตกแขนงออกมาจากเหตุการณ์ต่างๆ มากมายบางทีในจักรวาลหนึ่งไดโนเสาร์อาจไม่เคยสูญพันธุ์ หรือในอีกจักรวาลหนึ่งคุณอาจไม่เคยส่งข้อความบอกรักที่น่าอายก็ได้ อีกทฤษฎีหนึ่งเรียกว่าทฤษฎีจักรวาลฟองสบู่หลังจากบิ๊กแบงจักรวาลขยายตัวอย่างรวดเร็วอย่างน่าเหลือเชื่อในกระบวนการที่เรียกว่าจักรวาลพองตัวนักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่าการพองตัวไม่เคยหยุดนิ่งและยังคงเกิดขึ้นในบางภูมิภาคนั่นหมายความว่าจักรวาลฟองสบู่ใหม่กำลังก่อตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยแต่ละจักรวาลมีฟิสิกส์ในรูปแบบของตัวเองจักรวาลของเราจะเป็นแค่ฟองสบู่หนึ่งในทะเลจักรวาลขนาดยักษ์ที่ประกอบด้วยจักรวาลอื่นๆ แนวคิดที่ 3 คือเรื่องสสารมืด สสารมืดมองไม่เห็นแต่แรงโน้มถ่วงของมันส่งผลต่อจักรวาล นักวิทยาศาสตร์บางคนคิดว่าสสารมืดอาจประกอบด้วยอนุภาคที่คล้ายกับสสารปกติ แต่พวกมันซ่อนอยู่จากเรา สสารกระจกหรือเงานี้สามารถก่อตัวเป็นกาแล็กซีที่มองไม่เห็น และแม้กระทั่งสิ่งมีชีวิต ซึ่งทั้งหมดอยู่ข้างๆเรา บางทีตอนนี้เราแค่ไม่สามารถตรวจจับมันได้ด้วยวิธีอื่น นอกจากแรงโน้มถ่วง แต่ในทางฟิสิกส์สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงทฤษฎีเท่านั้น มันคือความเป็นไปได้ทางคณิตศาสตร์ เราไม่มีหลักฐานโดยตรงว่าสิ่งนั้นมีอยู่จริง แต่ถ้าสักวันเราได้พบมันล่ะ หวังว่าผู้คนคงจะเชื่อจริงๆนะว่าเราได้พบมันแล้ว